ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมล่ะ ที่รู้สึกว่าทำไมคนนั้นถึงทำแบบนี้ คนนี้ทำไมถึงคิดแบบนั้น อาตมาเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอสถานการณ์ที่ทำให้สงสัยในพฤติกรรมของผู้อื่น วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องของปุคคลัญญุตา คือการรู้จักบุคคล รู้จักระดับคุณธรรมของคน เปรียบเสมือนการรู้จักประเภทของดิน ดินดีก็ปลูกอะไรก็งาม ดินร้ายก็ปลูกอะไรก็ยาก พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องนี้ไว้ เพื่อให้เราพิจารณาคนด้วยปัญญา ไม่ตัดสินด้วยอคติ โบราณท่านว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล การรู้จักแยกแยะคนดี-คนพาลจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ปุคคลัญญุตาไม่ใช่เพียงแค่การตัดสินว่าใครดีใครเลว แต่การเข้าใจว่าแต่ละคนมีพื้นเพ มีความเชื่อ มีแรงจูงใจที่แตกต่างกัน เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะวางตัวได้อย่างเหมาะสม ไม่ทุกข์ใจไปกับพฤติกรรมของผู้อื่นมากเกินไป ลองพิจารณาดูว่า คนที่เราคบอยู่เป็นกัลยาณมิตรหรือไม่ คอยชี้แนะให้เราไปในทางที่ดี หรือชักนำเราไปสู่ความเสื่อม สุดท้ายนี้อาตมาขอฝากข้อคิด จงใช้ปัญญาพิจารณาคนรอบข้าง แล้วท่านจะพบว่าชีวิตสงบสุขขึ้นมากนัก เพราะท่านรู้จักเลือกคบคน ขอเจริญพร